สวัสดีค่ะทุกคน นี่จุดเริ่มต้นนะคะ ตั้งแต่สายน้ำนะคะ วันนี้เราจะมาพาชมตะไคร้นะคะ ตะไคร้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ที่น้องนำโชค น้องใบเตย แล้วก็คุณยายปลูกนะคะ แล้วก็คุณตาเป็นคนขุด แล้วก็แม่เป็นคนวางต้นนะคะ เราช่วยกันนะคะ ทั้งครอบครัวเลยนะคะ นี่ปลูกรอบขอบสระเลยนะคะ นี่สระกว้างขนาดไหนเราก็ปลูกล้อมรอบค่ะ มีความสุขมาก อากาศดีมาก ตอนนี้นะคะ เราก็เดินมาตะไคร้ปลูกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ตอนนี้ก็วันที่สิบ วันที่สิบตุลา ที่เราปลูกก็คือ ยี่สิบสี่ กันยานะคะ ผ่านมาก็ประมาณ เอ่อ น่าจะสิบกว่าวัน สิบหก สิบหกวันน่าจะได้นะคะ นี่ได้ไหม หมายความว่าวันนี้วันที่สิบตุลาแล้ว เพราะว่าเราปลูกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กันยา นี่นะคะ ก็เริ่มติดแล้วนะคะ เริ่ม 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 แต่ว่าแม่บอกว่าตะไคร้เนี่ยปลูกยังไงก็ไม่ตายนะคะ ทนทาน นี่นะคะ นี่ยังไม่ครึ่งเลยนะคะ ยังไม่ครึ่งสระเลยนะคะ ที่เราเดินมานี่นะคะ เป็นการออกกำลังกายไปในตัวนะคะ เห็นไหมคะ ตะไคร้สวยงามมาก ถ้ามันเป็นออกมาแล้วนะคะ มันจะกอใหญ่มาก นี่นะคะทุกคน เห็นไหม วันนั้นนะคะ ทั้งขุดทั้งปลูกนะคะ ช่วยกันจนมือพอง แต่ก็มีความสุขนะคะ นี่นะคะ ผ่านไปแล้วครึ่งสระนะคะ นี่กำลังล้อมรอบ บรรยากาศสวยงามมากเลยนะคะทุกคน ท้องฟ้าสวยนู่นนะคะ สวยงามมาก อ่า วันนี้มารีวิวให้ดูประมาณ สิบหก วันนะคะ เดี๋ยวพอเริ่มโตแตกกอแล้วจะมาถ่ายให้ทุกคนได้รับชมอีกครั้งนะคะ ว่าเราปลูกนี้สำเร็จแล้วก็สวยงามแบบไหนนะคะ ปลูกไม่ยากนะคะทุกคน เราก็ตัด ตัดมาแล้วเราก็เอาใบ เอาใบออกนะคะ แล้วเอ่อก็มา มาแช่ แม่ก็จะมีสูตรนะคะ แช่ แช่ แล้วก็ขุด ขุดดินออก ไม่ต้องลึกมาก แล้วก็เอาต้นตะไคร้ลง แนบกับดิน แล้วก็เอาดินถม แล้วก็แม่ก็เหยียบเหยียบเหยียบ นี่นะคะทุกคน สวยงาม มาดูว่าต้นเล็กๆเล็กๆอย่างเงี้ย เขาจะแตกกอเยอะไหม เขาจะรอดไหม แต่ผ่านมาสิบหกวันแล้วเขาก็เริ่มตั้งหน้าตั้งตา ชูคอแล้วนะคะทุกคน ตอนแรกนี่วันแรกที่ปลูกนี่คือนอน นอนราบติดดินเลยนะคะ ตอนนี้เริ่มชูคอ เริ่มมีใบออกมาแล้วนะคะทุกคนดู ผ่านไปครึ่งสระแล้วก็ใกล้จะรอบ ใกล้จะถึงจุดเริ่มต้นที่เราเดินมาแล้วนะคะทุกคน ความสวยงาม ผลผลิต ของ ที่บ้านเรานะคะ ขอบคุณความโชคดีมากเลย ภูมิใจในทุกอย่าง ที่คุณแม่คุณพ่อทำ และก็ตัวเองได้มาเรียนรู้ทำ ถึงจุดเริ่มต้นแล้วนะคะทุกคนเห็นไหมสายน้ำ รอดูนะคะ เดี๋ยววันที่เขาเติบโต ว้าว สวยงาม บ๊ายบาย สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะคะ